สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หล้าน้อยครับ เดี๋ยวเข้ามาในงานนะครับ อีกประมาณ 3 กิโลครับผม ผ่านชุมชนเนี่ย ไปงานที่อำเภอสังขะ สุรินทร์นะครับ ที่อะไรนะ ลียาปาร์คนะครับ แม่นบ่ พี่น้องก็เม้นมาในคลิปนี้ได้นะครับ น่าจะฝนตกเนี่ยพี่น้อง เป็นน้ำเปียกๆ ทางเข้ามานี่ น่าจะฝนตกเมื่อคืนครับ <coughs> อากาศเป็นเย็นๆ เมื่อวานนี่อยู่หน้างานเฮานี่ โอ้ ยามเว็นนี่ฮ้อนครับ ถ่ายออก ถ่ายคลิปกับซุม กับพ่อกรรชัย กับน้องเบียร์ พากันกลางเว็นนี่บ่สู้แดดบ่ได้เลยครับ ไหม้แบบ คือจั่งช่วงสงกรานต์นี่ครับ บรรยากาศแบบนั้นแหละครับ ก็เลย แต่มื้อนี้นี่เป็นเย็นๆ ลมๆ ครับ เหมือนกับฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวฮอดบรรยากาศก็สิเห็น อากาศสิดี เย็นดีครับมื้อนี้ ว่าแต่จะตกมาอีกมื้อแลง เพราะเมื่อวานนี่ก็มีกลุ่มฝน น่าจะแม่นครับ เห็นพ่อยุทธประกาศตั้งเวทีอยู่ สังขะนี่แหละครับ นี่แหละ นี่แหละ พื้นที่นี่แหละครับ มีฝนเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตก งานนี่เหมือนกับสถานที่ เหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเอกชนนะครับผม นี่ครับ เพิ่นจัดแล้วก็เอาสาวน้อยลงไปปิดวิก เป็นงานของผู้จัด เข้าบรรยากาศนี่ครับ เอาเป็นแต่ละหม่องแต่ละที่ก็ถือว่าได้รีวิว ได้เบิ่งบรรยากาศในพื้นถิ่นในบ้านเมืองเนาะ โอ้ พ่อคำมอด อ๋อ นี่จอดซื้อหยังเนาะ พ่อคำมอด
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
คำมอดซื้อแนวกิน 200 เมตร เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ขวา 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 อ๋อ ฮอดแล้วครับเนี่ย ถึงแล้วนะครับ วัดเต่าทอง อ๋อ นี่อาจจะเลี้ยวลงไป นี่ไฟ เนี่ยลงไปในงาน
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
<coughs> ว่าฝนตกแฮงเลยครับพี่น้องครับ โอ้ งานอยู่ในบ้านก็สิบ่แคบหม่องจอดบ่นี่บัดนี้ เลี้ยวซ้าย ก็ต้องซ้ายนะครับ ไปตามไฟครับ โอ้โห อย่างแคบเลยครับ น่าจะอยู่นาเพิ่นบ่
เลี้ยวซ้าย
นาย่า ลีย่า นาย่า เบิ่งกัน โอ้ ฝนตกจนน้ำไหลทาง นี่ครับ แผนที่เพิ่น ญารีน่าปาร์ค <coughs> แหม พี่น้อง รถบัสเฮาสิเข้าจั่งใด
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
พาพี่น้องดูบรรยากาศ รีวิวจนถึงงานเลยครับ คลิปนี้ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ 17 พฤศจิกายน อ๋อ ถึงแล้วครับ นี่เห็นรั้วแล้ว <coughs> เอ๊ะ เป็นสถานที่น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว รถพ่อการฮอดแล้วครับ เข้าฟรี จอดรถในลาน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ฮอดแล้วครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ รถครับ รถเพิ่นสิเลี้ยวเข้านี่แหละครับ พระเอกนนท์ครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง จืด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  มา ญารีน่าปาร์คนะครับ เอามาฮอดจอดถึงแล้วครับ บรรยากาศ โอ้ ดีมากๆครับ ดีมากๆ สถานที่ตรงลง เดี๋ยว พ่อ ร้านนั่นแสดงหมอลำหม่องใดครับมื้อแลง ขวามือนี่เนาะ ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บภาพนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเดินไป
ร้านกาแฟเขายังไม่เปิด
ครับ ครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟเนาะ โอ้ บรรยากาศครับ
มันจะเดินไป มันจะอยู่ข้างหลัง
ได้ครับ ได้ ครับ เดี๋ยวผมถ่ายนี่ก่อน โอ้ พี่น้อง มาครับ มา คืนนี้ สถานที่เย็นนี้ครับ ญารีน่าปาร์คครับ บรรยากาศกัน อ๋อ ต้องเดินไปทางนี้ต่อครับ มอง ซุ้มเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับ พี่น้อง คลิปนี้ ฝากพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในคลิปแรกสำหรับพื้นที่มื้อนี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง สอ หนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ